มาดูวิธีล้างอีเมลใน Outlook ใน 2 คลิกกันดีกว่าครับ ใครที่มีอีเมลขยะเยอะมากเนาะเราก็ขี้เกียจจะเคลียร์เนาะ ไหนๆก็จะสิ้นปีแล้วเรามาเคลียร์ inbox ของเราให้มันว่างเพื่อต้อนรับปีใหม่กันดีกว่านะครับฟีเจอร์หนึ่งที่ Outlook มีไว้ให้เราใช้นะครับ และผมชอบมากๆ มันเรียกว่า sweep เนาะไม้กวาดนั่นแหละ การกวาดบ้านนั่นแหละ เราเลือกอีเมลที่เราต้องการลบนะครับ1อีเมลก็พอ เช่นผมมี JobDB เยอะมากแล้วผมอยากจะลบเนาะ ผมกด sweep รูปไม้กวาดนี่นะครับ มันจะมี option ให้เราเลือกเนาะ ผมสามารถเลือกได้ 4 action action แรกที่เลือกได้เลยนะครับ คือการ move message ทั้งหมดที่มีเนี่ยมาจากอีกคนเนี้ย no reply at search jobdb.com เนี่ยไปที่ delete item move to delete item กดโอเค ทั้งหมดจะหายไปเลย อันที่ 2 คล้ายๆกันแต่บล็อกสำหรับอนาคตด้วย หมายความว่าถ้าเมลนี้ส่งมา มันจะเอาเมลเนี้ยไปไว้ใน delete item ทันทีเลย เห็นไหม หรืออันที่ 3 ครับ always keep the latest message หมายความว่าสมมุติ JobDB ส่งมาเรื่อยๆ เราอยากเห็นอันล่าสุดนะ เมื่อไหร่ที่มีอันล่าสุดมามันจะเก็บไว้ใน inbox แต่ถ้านอกเหนือจากอันล่าสุด มันจะย้ายไปในโฟลเดอร์ที่เราเลือกโอเคไหมอาจจะเหมาะกับพวกปฏิทิน invite อะไรประมาณนี้ เราอาจจะสร้างโฟลเดอร์ปฏิทินขึ้นมา แล้วลองดูว่าอันล่าสุดที่ส่งมา invite ของเราเป็นอะไร นอกนั้นให้ move ไปหมดเลย เพราะเราน่าจะรับรู้เรื่องนี้แล้วอะไรประมาณนี้ อันที่ 4 นะครับ always move message หรือเมลที่เกิน 10 วันใน inbox move ไปที่ delete item เลย เดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติผมเลือก option แรก ลบแค่อีเมลทั้งหมดที่ส่งมาจากคนเนี้ยใน inbox ออกไปให้หมดเลย เห็นไหม ไม่เกิน 10 วิอ่ะ มันก็ลบทั้งหมดทิ้งได้หมดเลย inbox ของเราก็โล่งมากขึ้น มันลบไป 100 เนี่ย ประมาณ 200-300 เมลที่มันค้างไว้อยู่เนาะ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ กับทุกๆอีเมลของเราเลย กดเลือกแค่ 1 อีเมลปุ๊บ กด sweep แล้วมันก็จะลบทั้งหมดให้ ภายในไม่กี่นาที คุณก็สามารถลบอีเมลที่มันค้างคาอยู่ใน inbox ของคุณได้โล่งมากขึ้น เพื่อต้อนรับการทำงานในปีหน้า ให้มันหัวสบายมากขึ้นเนาะ ถ้าใครใช้ Outlook แนะนำให้ลองมาใช้เทคนิคนี้นะครับ แล้ว inbox ของคุณจะโล่งขึ้น พร้อมรับกับอีเมลใหม่ๆ ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับการทำงานของคุณจริงๆ